สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงพื้นที่ของ อนุสาวรีย์แห่งการต่อสู้ในวันที่ 1 มีนาคมของปี 1949 นะฮะก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่ที่เมืองยอร์กยาการ์ตาในประเทศอินโดนีเซียนะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของอนุสาวรีย์ครับสังเกตครับว่าจะมีรูปปั้น ทั้งสิ้นอยู่ทั้งสิ้น 5 คนนะฮะแล้วก็ทั้ง 4 คนเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพวกนายทหารแล้วก็นายพลของกองทัพนะครับส่วนด้านขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นของผู้หญิงนะฮะก็จะเป็นรูปปั้นของตัวแทนของชาวบ้านหรือว่าตัวแทนของพลเรือนนะครับส่วนรูปปั้นตรงกลางสุดเนี่ยก็จะเป็นนายทหารที่รู้สึกว่าจะมีอำนาจสูงสุดครับแล้วก็ในมือขวาเนี่ยจะชูธงนะฮะ นี่ก็เป็นลักษณะของ รูปปั้นที่ตั้งอยู่ภายใน พิพิธภัณฑ์ เฟเดนบูกนะครับก็อยู่ในเมืองยอร์กยาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียนะฮะก็การที่อยากมาเข้าชมเนี่ยต้องมีการเสียค่าเข้าชมก่อนนะครับตรงนี้นี่จะเป็นตั๋วค่าเข้าชมครับ เบนเตงเวเดนบูกนะฮะ ก็สำหรับราคาสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 รูเปียนะฮะ 10,000 รูเปียเนี่ยก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 22 บาทนะครับ ก็ราคาของคนท้องถิ่นเนี่ยอาจจะได้ในราคาที่ต่ำกว่านี้นะฮะ ก็สำหรับพื้นที่ที่เข้าชมเนี่ยสามารถเข้าชมได้ทั้งในส่วนของพิพิธภัณฑ์แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของอนุสาวรีย์ครับนี่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เห็นกันแบบใกล้ๆสักหน่อยนะฮะเนี่ยครับรูปปั้นของนายทหารนะฮะ นี่ก็มีการแบกเป็นระเบิดนะฮะ แล้วก็ในแต่ละคนเนี่ยจะมีการถืออาวุธนะครับตรงกลางเนี่ยมีการชูธงชาตินะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นคำอ่านแล้วก็เกี่ยวกับประวัติของอนุสาวรีย์แห่งนี้นะฮะแต่ก็จะเป็นภาษาของอินโดนีเซียทั้งหมดนะครับ จะมีคำเขียนน่าจะเป็นคำเขียนเกี่ยวกับการยกย่องเชิดชูวีรกรรมนะครับ เนี่ยครับตรงด้านนี้นะฮะเป็นคำเขียนในภาษาอินโดนีเซีย ผู้ที่เขียนบทความพวกนี้เนี่ยก็คือทางด้านของนายพลซูฮาโตนะฮะอดีตประธานาธิบดีของอินโดนีเซียคนที่2นะฮะเขียนเมื่อวันที่ 1 มีนาคมครับปี 1973 นะฮะ นี่ครับมาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆครับเดี๋ยวผมจะพามาชม บรรยากาศจากตรงจุดด้านนี้กันก่อนครับสำหรับอนุสาวรีย์แห่งการต่อสู้ในวันที่ 1 มีนาคมในปี 1949 แห่งนี้เนี่ยตามประวัติแบบคร่าวๆนะครับเขาบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่บรรดานายทหารแล้วก็วีรบุรุษชาวอินโดนีเซียเนี่ย ได้รวมตัวกันครับเพื่อทำการโจมตีแล้วก็ต่อสู้กับทางด้านของกองทัพของดัตช์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ในสมัยอดีตนะฮะเพราะว่าในสมัยอดีตเนี่ยทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์หรือว่าดัตช์นะครับเนี่ยครับภาพด้านหลังนี่เราก็จะเห็นนะเป็นภาพเกี่ยวกับ การ รวมตัวหรือว่าการเตรียมกำลังพลของบรรดากองทัพของอินโดนีเซียในการที่จะ บุกโจมตีใส่ทางด้านของกองทัพเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าอาณานิคมของอินโดนีเซียในสมัยอดีตนะครับเนี่ยภาพก็จะไล่เรียงกันไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีฉากของการต่อสู้นะครับ กองทัพของอินโดนีเซียเขาว่ากันว่าเป็นกองทัพที่ต้องการปลดแอกแล้วก็ปลดปล่อยอินโดนีเซียให้หลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์นะฮะ ก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 1 มีนาคมครับ ปีคศ 1949 ครับถ้าปีตีเป็นปีพุทธศักราชเนี่ยก็จะตรงกับปีพศ 2492 นะฮะ นี่ครับภาพที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตนะฮะเป็นเหตุการณ์สงครามครับระหว่างกองทัพอินโดนีเซียกับกองทัพของดัตช์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ สมัยก่อนเนี่ยทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้เข้ามายึดครองทางด้านของ เกาะชวานะครับของอินโดนีเซียเนี่ยให้เป็นอาณานิคมของตนเองนะครับแล้วก็ได้มีการกดขี่ครับแล้วก็มองว่าอินโดนีเซียเนี่ย ไม่มีตัวตนครับแล้วก็เป็นเพียงแค่ ประเทศในอาณานิคมของตนเองครับทำให้บรรดาคนท้องถิ่นหรือว่าคนอินโดนีเซียเนี่ยไม่พอใจครับได้มีการลุกฮือขึ้นต่อสู้เพื่อเรียกร้องอิสรภาพนะฮะ ก็กองทัพอินโดนีเซียในสมัยก่อนเนี่ยก็นำทัพโดยทางด้านของนายพลซูการโนนะฮะนายพลซูการโนต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นผู้เรียกร้องอิสรภาพให้กับอินโดนีเซียแล้วก็ได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ส่วนคนที่2เนี่ยก็คือนายพลซูฮาโตนะฮะปัจจุบันประธานาธิบดีของอินโดนีเซียเนี่ยมีชื่อว่า โจโกวีครับหรือว่าโจโกวิโดโดนะครับโจโกวิโดโดนี่เกิดบนเกาะชวาเนี่ยฮะบ้านเกิดของเขาอยู่ที่เมืองโซโลนะฮะ นี่ครับภาพต่างๆที่บอกเล่าเรื่องราวนี่ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับ บรรดาพลเรือนชาวบ้านชาวอินโดนีเซียนะฮะ น่าจะเป็นภาพตอนที่หลังจากได้รับอิสรภาพนะครับอินโดนีเซียสามารถมีชัยชนะในสงครามที่มีต่อเจ้าอาณานิคมอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับ นี่ครับภาพก็จะไล่เรียงกันไปเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณพื้นที่โซนด้านหลังของบริเวณรูปปั้นนะฮะ นี่ครับจุดของรูปปั้นนะครับบริเวณด้านข้าง ก็จะอยู่ในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์เฟเดนบุกนะฮะ ราคาค่าเข้าชมอย่างที่บอกไปครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 รูเปียหรือประมาณ 22 บาท นะครับอนุสาวรีย์แห่งนี้นี่จะอยู่ตรงข้ามกับ พวกธนาคารแล้วก็ตรงด้านนี้เนี่ยจะเป็น อาคารของที่ทำการไปรษณีย์ที่เมืองยอกยาการ์ตานะฮะ ก็สังเกตครับว่าตัวอาคารนี้จะมีอิทธิพลอารยธรรมรับมาจากทางตะวันตกอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในสมัยอดีตเนี่ยพวก เจ้าอาณานิคมอย่างเนเธอร์แลนด์ได้มาสร้างแล้วก็บุกเบิกเอาไว้นะฮะ ก็อินโดนีเซียนี่ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นตะวันตกนะครับก็คล้ายๆกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างพวกมาเลเซียนะฮะ แล้วก็ประเทศในย่านอาเซียนด้วยกันอย่างพม่านะครับ คือในภูมิภาคโซนอาเซียนเนี่ยก็มีหลายชาติครับที่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกในสมัยอดีตนะฮะ อย่างอินโดนีเซียมาเลเซียพม่าลาวเวียดนามกัมพูชานะฮะ รวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วย ส่วนบริเวณรอบๆนี่ก็จะเป็นที่ตั้งของ สวนสาธารณะนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อนครับพวกเด็กๆเนี่ย จะมาวิ่งเล่นตรงสนามเด็กเล่นนะฮะ พวกเด็กๆนี่ก็ จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองนี่พามานะครับ เนี่ยตรงนี้นี่มีการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ให้ความร่มรื่นกับภายในพื้นที่นะครับ เนี่ยมีสนามวิ่งได้ด้วยนะครับสามารถมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ส่วนจุดของพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านตรงนู้นนะฮะ ก็สามารถเข้าชมกันได้เลยครับหากซื้อตั๋วค่าเข้าชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่จุดที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยก็จะเป็นจุดของอนุสาวรีย์นะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านนี้แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ที่ทำการไปรษณีย์ที่เมืองยอร์กยาการ์ตานะครับ นี่ครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์ที่จะ บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติอินโดนีเซียนะฮะ ในวันที่ 1 มีนาคมปี 1949 เนี่ยกองทัพอินโดนีเซีย ก็ต้องการเรียกร้องอิสรภาพครับได้ลุกขึ้นต่อสู้กับกองทัพของอดีตเจ้าอาณานิคมอย่างดัตช์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับนี่ก็คือประวัติแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็บรรยากาศส่วนหนึ่งที่ผมได้ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของอนุสาวรีย์แห่งการต่อสู้ในวันที่ 1 มีนาคมของปี 1949 ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ